โมโรนีเลื่อนขึ้นสู่อันดับที่ 1 ของ WBO โดยล่าสุดนั้นทาง WBO ก็ได้มีการจัดอันดับล่าสุดของทางสถาบัน ซึ่งเผยแพร่เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม และสะท้อนผลการจัดอันดับจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งในครั้งนี้ไม่ได้จัดอันดับโรมันกอนซาเลสเข้ามา ในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทหรือรุ่นน้ำหนักอื่นๆอีกต่อไป และด้วยเหตุนี้ทำให้ทางแอนดรูว์โมโรนีขยับขึ้นจากอันดับที่ 2 ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 ของทาง WBO สำหรับทางแอนดรูว์โมโรนีนักชกในวัย 34 ปี เขามาจากออสเตรเลีย สถิติการชกชนะ 27 ครั้ง ชนะน็อก 17 ครั้ง เขาแพ้ 4 ครั้ง โมโรนีเกือบได้ชิงแชมป์ IBF แล้ว แต่เมื่อการชกรอบคัดเลือกกับทางอาร์จี้คอเตสที่เม็กซิโก ถูกเลื่อนออกไปหลายครั้ง และมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่จัดทำให้โมโรนีจึงตัดสินใจถอนตัว โมโรนีเคยครองเข็มขัดเส้นรองของ WBA พิกัด 115 ปอนด์มาแล้ว ก่อนที่เขาจะเสียเข็มขัดไปในการชกครั้งแรกกับทางโจชัวฟันโกในปี 2020 และไฟต์ล่าสุดของเขาในเดือนธันวาคมปี 2024 เขาชนะน็อกจักรวุฒิมาจันเกิดนักชกไทยในยกที่ 3 และปัจจุบันโมโรนีเขามีโอกาสขึ้นชกกับทางเจสซี่แบมโรดริเกซเจ้าของเข็มขัด WBC และ WBO รวมถึงแชมป์เดอะริงแบมโรดริเกซเขามีกำหนดขึ้นชกเพื่อรวมเข็มขัดแชมป์กับทางเฟอร์นันโดมาร์ติเนสเจ้าของแชมป์ WBA ในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย แต่ทางโมโรนีเขาก็ยังไม่มีการประกาศกำหนดการชกในไฟต์ต่อไปของเขานั่นเอง